ต้องรู้ 9 สุดยอดอาหารต้านมะเร็งที่คุณควรทานค่ะ โอ้โห ในภาวะปัจจุบันนะคะ คงเห็นกันแล้วว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ อากาศ โอ้ สิ่งแวดล้อมอากาศไม่ดีเลยค่ะ ไหนจะมลพิษ ไหนจะอะไรคะ ฝุ่น ควัน โรคติดเชื้อต่างๆ แล้วอะไรอีกอะ การจราจรที่ติดขัด ภาระการทำงานที่เคร่งเครียด หลายคนนะคะ ทานอาหารปิ้งๆ ย่างๆ ทำให้เกิดโรคต่างๆมากมาย โรคอะไรบ้างล่ะคะ โรคมะเร็งค่ะ โรคอะไรอีกคะ ภูมิแพ้ หลอดเลือดหัวใจ โรคหัวใจ หลอดเลือดสมอง โรคอื่นๆที่ตามมาอีกมากมาย โดยเฉพาะโรคมะเร็ง เป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ พี่ปลากำลังจะไปเยี่ยมคุณลุงค่ะ คุณลุงป่วยเป็นโรคมะเร็ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ปลาจะคัดสรรไปเยี่ยมคุณลุงต้องเรียกว่าเป็นสิ่งที่เยี่ยมค่ะ มาดูสิคะ พี่ปลากำลังจะเตรียมอะไรไปเยี่ยมคุณลุงกันค่ะ เห็นไหมคะ พี่ปลากำลังจะเตรียม ยัวร์ เบต้ากลูแคน ค่ะ เป็นสิ่งที่คนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งควรทาน
Wow.
แล้วก็เดี๋ยวมีโรคอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งพี่ปลาจะมีรายละเอียดให้ วันนี้เรามาฟังกันสิว่า 9 สุดยอดอาหารต้านมะเร็ง ที่เราควรทานกันน่ะ มีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ ยัวร์ เบต้ากลูแคน หรือ เบต้ากลูแคน กันนะคะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ อย่างที่พี่ปลาบอกนะคะ 9 สุดยอดอาหารต้านมะเร็งที่เราควรทานกันมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 กระเทียม กระเทียมถือว่าเป็นสุดยอดอาหารที่ต้านมะเร็งอย่างแท้จริง เพราะอะไรเหรอคะพี่ปลา เพราะในกระเทียมมีสารเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ที่เป็นตัวต่อต้านและลดปริมาณตัวตั้งต้นที่ทำให้เกิดเนื้อร้ายโดยตรง โดยสารเหล่านี้จะช่วยยับยั้งสารก่อมะเร็งไม่ให้เข้าสู่เซลล์ค่ะ ใครที่ไม่ชอบทานกระเทียมอย่าเขี่ยกระเทียมทิ้งแล้วนะคะ รู้แล้วใช่ไหมคะว่ากระเทียมมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ข้อที่2 เห็ด บอกเลยนะคะ เห็ดเป็นตัวที่ช่วยต้านหรือป้องกันโรคมะเร็งได้เป็นอย่างดีเลย วันนี้มื้อเย็นนะคะ อย่าลืมนะคะนำเห็ดมาประกอบอาหารทำต้มยำก็ได้ ผัดกับผักก็อร่อย โดยเฉพาะเห็ดหอม เห็นไหมคะ ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ ข้อที่ 3 บรอกโคลีพี่ปลาอยากจะบอกนะคะ ในบรอกโคลีเนี่ยเขามีสารเคมี ซึ่งสารเคมีตัวนี้จะต่อสู้กับเนื้อร้ายทรวงอก
Wow.
โดยเปลี่ยนเป็นเอสโตรเจนที่ส่งเสริมมะเร็งไปสู่อย่างอื่นนะคะทำให้ร่างกายของเราสามารถป้องกันโรคมะเร็งได้มากขึ้น ข้อที่ 4 องุ่นโอ้โหอร่อยเลยใช่ไหมคะ แล้วรู้ไหมคะว่าองุ่นยังอุดมไปด้วยสารประกอบโพลีฟีนอล ที่มีอยู่ในพืช ซึ่งเป็นสารที่ช่วยยับยั้งเอนไซม์ที่สามารถกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง และป้องกันการตอบสนองภูมิคุ้มกันอีกด้วยนะคะ
Wow.
วันนี้อย่าลืมค่ะ ไปซื้อผลไม้องุ่นมาทานกัน แล้วจะเห็นว่าสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากป่วยเป็นมะเร็ง หรือป่วยเป็นโรคร้ายต่างๆ ทุกคนอยากมีสุขภาพแข็งแรงอย่าลืมค่ะ หาอาหารหรือสิ่งดีๆที่มาบำรุงร่างกายกัน แล้วก็ใครที่มีประสบการณ์การทานอาหารดีๆ หรืออะไรมาแชร์ความรู้ความคิดเห็นกันนะคะ แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นการกำลังใจพี่ปลา เดี๋ยวเรามาฟังสุดยอดอาหารต้านมะเร็งกันอีก ที่เราควรจะต้องทานและรีบหามาทานกันนะคะ มาฟังกับพี่ปลาต่อเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 5 ชาเขียว พี่ปลาอยากจะบอกว่าในชาเขียวมีสารต้านอนุมูลอิสระบางชนิด ที่เรียกว่าโพลีฟีนอลซึ่งมีส่วนช่วยป้องกันเซลล์มะเร็งไม่ให้เกิดการแบ่งตัว เขาบอกเลยนะคะ ชาเขียวเนี่ยสามารถป้องกันโรคมะเร็งชนิดต่างๆได้เลยนะคะ ข้อที่ 6 มะเขือเทศ โอ้โห ใครๆก็ชอบทานกันใช่ไหมคะ มะเขือเทศมีไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ฟลาโวนอยด์เป็นสารพฤกษเคมี ที่พบได้ในมะเขือเทศนะคะ เขาบอกเลยว่าไลโคปีนช่วยปกป้องผิวจากรังสีอัลตราไวโอเลตและช่วยป้องกันโรคมะเร็งผิวหนังได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
Wow.
มื้อเย็นนี้ต้องทานมะเขือเทศแล้วค่ะ ข้อที่ 7 ขมิ้น ขมิ้นนะคะเขาบอกรากเหง้าที่อยู่ในดินมีสีเหลืองที่คนไทยรู้จักดี ช่วยยับยั้งการผลิตเอนไซม์ที่ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งทำให้เราเนี่ยเรียกว่าปลอดภัยจากโรคมะเร็งได้มากขึ้นนะคะ ข้อที่ 8 ผักโขม ผักโขมเป็นผักชนิดหนึ่งที่เขาบอกว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงสามารถช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อย่าลืมค่ะ ทานผักโขมกันนะคะ เพราะสุขภาพเราจะต้องดูแล อันนี้ละค่ะวันนี้ที่พี่ปลาบอกแล้วว่ากำลังจะตั้งใจไปเยี่ยมคุณลุง ซึ่งป่วยด้วยโรคมะเร็ง พี่ปลาก็ต้องคัดสรรสิ่งที่ดีๆที่จะไปเยี่ยมคุณลุงใช่ไหมคะ อีกครั้งนะคะ พี่ปลาเลือก ยัวร์ เบต้ากลูแคน ค่ะ แล้วยัวร์
Wow.
เบต้ากลูแคน มีจุดเด่นอะไรทำไมพี่ปลาถึงเลือก เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันเลยนะคะ พี่ปลาจะบอกรายละเอียดแล้วจะร้องว้าวเลยค่ะ มาฟังพร้อมกับพี่ปลาเลยค่ะ จุดเด่นของยัวร์ เบต้ากลูแคนนะคะ สารเสริมภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์เรารู้จักกันมาเลย บอกเลยนะคะ เบต้า 1316 D กลูแคน จากยีสต์สายพันธุ์ที่ดีที่สุด Saccharomyces Cerevisiae ความเข้มข้น 300 มิลลิกรัมต่อแคปซูลเลยค่ะ โอ้โห เป็นสารสกัดธรรมชาติที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดค่ะ ความบริสุทธิ์สูงสุดที่ 91% ที่สำคัญพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าผ่านการรับรองอย.ค่ะ ในไทย และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ยังได้รับการจดสิทธิบัตรในยุโรปด้วย โอ้โห ราคาเหรอคะ คุ้มค่าค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยเบต้ากลูแคนคุณภาพสูง แต่ตรงนี้พี่ปลากำลังจะบอกเลยนะคะว่า ถ้าใครมีโรคประจำตัวหรือกำลังรักษาโรคอะไรอยู่ต้องปรึกษาแพทย์ ให้แพทย์พิจารณานะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรา แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรจะทำ แต่โดยปกติเบต้ากลูแคนก็มีประโยชน์อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลย ยัวร์ เบต้ากลูแคน เขามีจุดเด่นจุดดีอะไร แล้วก็เบต้ากลูแคนเนี่ยทำหน้าที่ทำงานอะไรบ้าง มาฟังพร้อมกันเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ การทำงานของเบต้ากลูแคนมีอะไรบ้าง 1. กระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ แมคโครฟาจ 2. กระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวนิวโทรฟิล 3. กระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกัน NK เซลล์ Natural Killer Cell พี่ปลาบอกเลยนะคะว่า เซลล์ภูมิคุ้มกันทั้ง 3 ประเภท จะทำการค้นหาและทำลายเชื้อโรคเซลล์มะเร็ง ให้กับร่างกายมนุษย์ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งส่งสัญญาณเตือนภัยไปยังเซลล์ต่างๆ เพื่อกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราค่ะ แน่ ถึงตอนนี้พี่ปลารู้เลย คงมีคำถามใช่ไหมคะ แล้วใครล่ะคะพี่ปลาควรทานเบต้ากลูแคนบ้าง พี่ปลามีคำตอบค่ะ อย่างน้อยๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะ คนที่เป็นโรคมะเร็ง แต่พี่ปลาจะมาบอกรายละเอียดทั้งหมดแต่อย่าลืมนะคะที่พี่ปลาบอกแล้ว ถ้าใครมีโรคประจำตัวอะไรหรือไม่แน่ใจอะไรควรปรึกษาแพทย์ที่ดูแลรักษาอยู่ เราจะได้มั่นใจไงคะ สุขภาพของเราจะได้แข็งแรง เพราะสุขภาพคือสิ่งที่เราต้องดูแลค่ะ สำหรับใครนะคะที่ควรทานเบต้ากลูแคนคือ 1. ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งทุกชนิด 2. ผู้ป่วยที่ได้รับการฉายรังสีและเคมีบำบัด 3. ผู้ที่เป็นโรคติดเชื้อค่ะ 4. ผู้ที่มีปัญหาภูมิคุ้มกัน 5. ผู้ที่มีปัญหาภูมิแพ้ 6. ผู้ที่ป่วยไม่สบายบ่อยๆ โห บางคนป่วยบ่อยมากเลยค่ะ 7. ผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ 8. ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน 9. ผู้ที่มีไขมันคอเลสเตอรอลสูงเลยค่ะ 10. ผู้ที่เป็นโรคข้อกระดูกอักเสบ 11. ผู้ที่ต้องการชะลอวัย 12. ผู้ที่ต้องการบำรุงร่างกายให้แข็งแรงค่ะ
Wow.
พี่ปลาคะและจะรับประทานเบต้ากลูแคนหรือยัวร์ เบต้ากลูแคนอย่างไร เราควรรับประทานตอนท้องว่าง ส่วนรายละเอียดของการรับประทานพี่ปลาก็มีมาให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นการกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะ โอ้โห รายละเอียดต่างๆ มีอะไรอีก แล้วเราจะยกนิ้วให้เลย มาฟังกันเลยนะคะ อีกครั้งนะคะที่พี่ปลาบอกว่าเราต้องรับประทานตอนท้องว่างค่ะ แล้วก็เบต้ากลูแคนที่แนะนำให้ทานต่อวันก็คือ 20-50 มิลลิกรัมต่อ 1 กิโลน้ำหนักตัว ตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ถ้าน้ำหนักตัว 50 กิโลกรัม เราก็คูณ 20 มิลลิกรัม ก็ควรได้รับเบต้ากลูแคนเนี่ย 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน หรือถ้าเราจะจำง่ายๆก็คือบำรุงและป้องกันก็ 2 แคปซูลต่อวันค่ะ ถ้าเรานะคะ บอกเลยว่าเราจะบำรุงและป้องกันเนี่ยก็แนะนำให้ทานครั้งละ 2 แคปซูลเช้าและก่อนนอนด้วยก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นภูมิแพ้ก็ครั้งละ 2 แคปซูลเช้าและก่อนนอน อุ้ยไม่สบายเป็นหวัดละพี่ปา ก็ทานครั้งละ 3 แคปซูลเช้าและก่อนนอน แต่ถ้าระหว่างบำบัดนะคะป่วยหนักก็เบต้ากลูแคนที่แนะนำก็คือ 40-50 มิลลิกรัมต่อ 1 กิโลของน้ำหนักตัวของเราค่ะ ฟังพี่ปลาพูดแล้วอยากจะซื้อยัวร์ เบต้ากลูแคนมาทานกัน และราคาเป็นยังไงใช่ไหมคะอ่ะพี่ปลามีคำตอบให้ พร้อมทั้งแหล่งที่จะซื้อด้วยค่ะ ว่าเราซื้อได้ที่ไหน มาฟังกันเลยค่ะ ในราคาปัจจุบันนะคะ 1,300 บาท 1 กระปุกนะคะ จาก 1,590 แต่ถ้าซื้อ 3 กระปุกก็ 3,600 บาท จาก 4,770 บาท ก็เฉลี่ยแล้วกระปุกละ 1,200 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็น 6 กระปุกนะคะ 6 กระปุกก็จะเท่ากับ 6,600 บาท จากราคาเต็ม 9,540 บาท เฉลี่ยแล้วก็กระปุกละ 1,100 บาทค่ะ อุ้ยสนใจมากเลยพี่ปลาอยากซื้อนะคะพี่ปลาบอกเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อก็จะมีทั้ง Facebook นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ แล้วก็ LINE ค่ะ เดี๋ยวพี่ปลาขึ้นให้เลยนะคะว่ามีทางไหนบ้าง อีกครั้งนะคะ ติดต่อรายละเอียดตามที่พี่ปลาใส่ไว้ให้เลยค่ะ Facebook เว็บไซต์ แล้วก็ LINE ค่ะ เดี๋ยวพี่ปลาสรุปให้เลยค่ะ 5 จุดเด่นของ ยัวร์ เบต้ากลูแคน มีอะไรบ้าง มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ 5 จุดเด่นของ ยัวร์ เบต้ากลูแคน นะคะ 1. สกัดจากยีสต์ Saccharomyces Cerevisiae ซึ่งเป็นเบต้ากลูแคนที่ดีที่สุดในการเพิ่มภูมิต้านทานร่างกาย 2. มาตรฐานระดับโลก เทคโนโลยีการสกัดจากสวิตเซอร์แลนด์ ได้รับการจดสิทธิบัตรจากสหภาพยุโรป 3. ความบริสุทธิ์ของเบต้ากลูแคนสูงสุดในตลาดที่ 91% ค่ะ ซึ่งยี่ห้ออื่นๆพี่ปลาบอกก็อาจจะประมาณ 80% กว่าๆนะคะ ข้อ 4 วัตถุดิบของเบต้ากลูแคนนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ราคาก็คุ้มค่าเลยค่ะ ปริมาณบรรจุ 1 ขวดก็ 300 มิลลิกรัมนะคะ ก็จะมี 60 แคปซูลค่ะ เป็นไงคะ สุดยอดเลยใช่ไหมคะเนี่ย แล้วก็วิธีการรับประทานที่ข้างขวดถ้าง่ายๆ ก็อาจจะเป็น 2-3 แคปซูลต่อวัน 1 ชั่วโมงก่อนอาหาร หรือ 2 ชั่วโมงหลังอาหารค่ะ อย่างที่พี่ปลาบอกนะคะ เพราะสุขภาพเราต้องดูแล เรามาบำรุงเรามาดูแลกัน แล้วก็ 9 สุดยอดอาหารที่ผู้ เราเนี่ยจะต้องทาน เพื่อต้านทานโรคมะเร็ง อย่าลืมนะคะ หนึ่งในนั้นคือเบต้ากลูแคน แล้วก็ยัวร์ เบต้ากลูแคนค่ะ เดี๋ยวพี่ปาให้ดูอีกรอบนึงนะคะพอดีจะมาจัดใส่ตะกร้าเตรียมไปเยี่ยมคุณลุงค่ะ ยัวร์ เบต้ากลูแคน คุณลุงต้องยิ้มแน่ๆเลย เพราะเรานำสิ่งดีๆไปให้กับคนที่เรารักนะคะ เห็นชัดเจนนะ ถึงตอนนี้ละ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์ กดติดตาม
กดกระดิ่งช่อง
ช่อง Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ